จังหยัง
เอามาเด้อพ่อปู่แม่ย่ากินข้าวนำกันเอาแซ่บๆมาหากบไปได้เต็มให้ล้นให้เหลือให้ได้หอบกลับให้ชาวบ้านเขาได้ลือได้ซา
อืมมันคือเขา
ให้มัน
อืมให้หมาน คันบ่เห็นก็จับกบใส่กระซังให้แหน่
มาเด้อพี่น้องมา
เอาจักโต
ป่นกบ
เอาจักโตใส่กระซัง
แจ่วส้มผักเสี้ยน
สามสิบวันนี้เอาสามสิบ
แกงเขียดน้อย ใส่อีหุ่มฝีมือตาทอง แจ่วบักเขีย ผัด
เครื่องใน
ผัด เครื่องในฝีมือตาทอง
มาเด้อพี่น้อง
จ้า
กินข้าวเช้านำกันครับ
อืม อ๋อแซ่บๆ
มาเด้อพี่น้องมาแสบแสบนกัน
ผู้ใดขายต้านจะดึก
ขายต้านพี่น้อง
พี่น้องผู้ใดจังขายดึก
พี่น้องเจ้า
เนาะ
ขนมตาลพี่น้อง พี่น้องตาทองขายนี่อาหาร
อืมเขาขายตัวเขาได้ส่งลูกเขาเรียนจบ
โอ้ นี่
ตัวปริญญา
กล้วยก็มีเออ
เอาบอกเยอะเนี่ยพี่
น้องพี่น้องเนาะ
สิเตาะเขาดูด
มันเป็นแนวไหนเขียดเขียดก็สิอยู่นี่ล่ะอีกจักหน่อย
อีเขาก็ดูดเขาไปมันหันดีเนาะแต่คือ
อืม โอ้ย
อันนี้
ว่าเดี๋ยวเขียนที่ต่อใช้เดี๋ยวเขียนที่ต่อ
อันนี้ห้อยน้ำไหล ไหลลงมาจากพี่ น้ำไหลลงมาจากพี่
ให้เบิ่งปีละเทื่อ
โอ้ย
โอ้ยมันเตะคืนเลย
อันนี้มันต้องเอาลูกหมูที่ขัด
สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมือนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะ มาลงถุงลงถาหากบหาเขียด
สวัสดีครับ
หากิน ตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะสวัสดีวันพ่อแห่งชาติแห่งประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ วันนี้วันพ่อ พา มาเที่ยวนี่สาวเจย พาพ่อมา <laughs> พาพ่อมาเที่ยวคุณคุณพ่อ ฮู้ฮู้ไกลๆเลยพาอีพ่อทองมาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ วันพ่อวันนี้ ขอให้คุณพ่อทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่แหละคือ สิ่งที่ปรารถนาก็คือสุขภาพดีเนาะค่ะเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็สิมีแห้งเฮ็ดอย่างอื่นๆ ก็เจอกะ มาเบิ่งมาลุ้นกันเลยค่ะสิหมานบ่มาหากบ ไป
ได้แล้วนะเฮ้ย
ได้แล้วนี่
กบมือเขียดอีโม่ กบจังไดคือตัวน้อยแท้
<laughs>
น้อยก็เขียดโม่อีกพี่น้อง
แต้มแรก
อ้าว จังไดวันพ่อแห่งชาติก็ขอให้คุณพ่อของทุกๆท่านเด้อครับเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ใกล้ความไข้อย่าให้มี
อืม
ร่ำรวยเงินทองอายุมั่นขวัญยืนครับผมก็บ่ว่าแต่พ่อดอกแม่ด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละบ้านแต่ละเฮือนนั่นล่ะครับ สุขุสุคน ให้มีความสุขความเจริญ
โอ้ยเฮานำนี่แหละเฮา เฮา
ทุกทุกท่านสุขุสุคนเลยเด้อครับเด้อ
หลังเจ็บแอว
เอาอวยพรเรียบร้อยแล้วก็ลุ้นกันต่อแล้วพี่น้องมื้อนี้เรียนขี้ตมน้ำกันหนาวๆอากาศเย็นๆ แม่นหยัง
ป้าเข็ง
นะ
นั้น
อืม
งมป่าน้ำหนัก
ครับเอาเบิดแล้วพี่น้อง
ป่ามันก็หนาวพอป่า
รู้สึกว่าน้ำสิบกแล้วโซนทางพวกผมมาหาดูๆนี่
มื้อนี้ มาบริษัทใหม่นะคะเด้อ
ครับ อาจจะได้ย้ายไปโซนใหม่บัดนี้โซนนี้บกแล้วแห้งแล้ว ก็บ่ว่าแต่มีแต่เฮาหาเนาะ
โอ้ปีนี้หาคนหาคักเลย
แม่นครับ
ไผ มาก่อนได้ก่อน
อิหยัง
มันกำบ่ถึกนี่
ฮะ
มือหลอดมือหลอด
ปลาปลาคอ
ปลาคอ มันนั้น
นั่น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 เห็นแล้วแล้วจวดจวดแล้ว จวดจวดแล้วจวดจวดแล้วโอ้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 
อุ๊ย
โอ้โอ้โอ้ว้าว
โอ้ย
เฮ้ยท่านบ่เนาะท่านบ่เนาะท่านบ่เนาะ ท่านบ่เนาะ
อุ๊ย รอแหลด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 อยู่
สุย สุยไปสุยมาอยู่
อือ
เรียบร้อย
ฮะ
ได้แล้วครับนี่โอ้งามอยู่พี่น้อง
ได้แล้วสองตัวอืม อุ้ยปลาดุก
ปลาดุก
ห่วย อู้
กำเอายังสบายใจเฉิบเลยพี่น้องปลาดุกหน้าครับ
ว่าแต่ปลาคอ
เอาบ่ใส่ดิถุงมือ ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันครับปลาคออีกแล้วครับ
อืม อ่า
เอาเอาจังสี่ซะ
เป็นหยัง
เฮาหาปลา
อ่าเบิดสุยางนั่นแหละ
ให้ตาท่องกับยายเลิศหากบ
เอาเบิดอะไรที่กินได้
ก็รู้สึกว่ามันหมานตะปลาเนาะ
น้ำมันก็ อุ๊ย
นั่นนั่น ปลาเข็งครับมันนี่
น้ำก็จะแห้งหมดแล้วมามามา
ส่งสิกแล้วพี่น้อง ส่งสิกแบบนี้เป็นกบแน่นอนครับ นี่ครับปลาคอครับ
<laughs> มันนี่คือหมานเปล่า
เอา ปลาคอกันไปกินเสียเพื่อเก่านะพี่น้อง
แซ่บ
เออเอาคือเก่าครับ
สมเสีย โอ้โห แนมก็บ่เห็นหู
เนี่ย
อ้าว อุ๊ย
ผู้นึงมาสิถ่ายรูปอยู่
ไหมันก็บ่อยากไปเลยนะ
เฮ้ยกบยังคือเอา
แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โตหน่อยแห้งเนาะ
ตัวน้อยตัวน้อยกบ
มาพอแล้วของเฮาบัดนี้
อ๋อ ของแท้ว่ามันนี่
เออบ่แม่น
เอา
บ่แม่นกบ
สิปลาคอคือปลาดุกสำหรับพี่น้อง
ยาวดอก อ่า
กบครับมานี่
อ่า
เอาตัวที่สองครับมาแล้ว
มามามา
เอาตามมาติดๆครับตัวนี้
หนึ่งสองสาม
เอาขึ้นมาเลยนี
วด่ มุดอยู่ในน้ำ
โอซี เอา ใส่ไว้เฮ้ยแหกหมานไปเรื่อยๆมื้อนี้สิได้ลองไปเรื่อยๆครับ บ่คือจังสุกมือลง หม่องสองหม่อง
โอ้ย หมู่บ้านสี่หาหมอง
เออ มันนี่ก็สิเริ่มไปหลายหม่องเรื่อยๆแล้วครับ
มา เอาแล้วเบิ่ง
นี่ เอาจับจับ
โอ้ย
นี่ ได้อีกแล้วครับพี่น้อง
อืม
นี่ สวยๆใส่งามครับใส่พอดี
อันหมาน
นั่น ยายกับหมานแล้ว
ถึงใหญ่เนาะ แซ่บจ้า
ได้เป็นสิบแล้วเด้นั่นครับยาย ได้ครับยาย พวกผมก็ได้ยักโตสามโตสี่โตนี่แหละ หาตามกระเยื่อมพี่น้อง
ยังหาตาของหาตาตามสภาพ
ตามสภาพ ได้อีกแล้วพี่น้อง
นี่เออ
ตัวนี้ตัวงามครับ
นี่ตัวนี้ตัวตรงกว่าหมู
นี่
โอ
อู้้งามงามตัวนี้
มันมาแล้ว
ใหญ่กว่าหมูเลยมือนี้
มันต้องมีครู
หาเรื่อยๆ
หาไปเรื่อยๆยายพักผ่อนกันเด้อ อ้าวตาทอง กบไง อืมกบเตะ อืม
<laughs> ได้แล้วครับพี่น้องได้อีกแล้วได้อีกแล้วนี่ตัวนี้ตัวน้อย
อืม
นี่ครับได้อีกแล้วครับยายได้อีหยังใบดากผม
เสียงดัง เคเคเคนี่ เค
นี่
นี่
อู
อู้ ฮิวหมานฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ละ
นี่
อุ้ย
อืมสั่น
ผมฆ่ามึงหน้าจอพี่น้องบ่เห็นกบ
เอ้าก็ข้อกลับข่อยขาดกลับตัวหนอ
โอ้ ฟังยายก็เอาฟังพวกผมก็เอาคือกันครับ
นี่ออกจากง่าย
โอ้กบคุ้นคนเนาะมื้อนี้เนาะ
กบ
กบบ่แค่ครับ
ดำดำ ดำดำ
เออกบมันก็ดำล่ะ
ทองขาว
หันขาวมากก็ยากกบอีกดิ
เ
หาเอ่อหอขอเลขกันแล้วมันสิแม่นหยัง
นาะเมียนอยู่อี
ยากกบครับ
กบดอนนี่มันสิเป็นแปลกประหลาด เด้อ นี่
ว้า
อ่า
ตัวน้อยครับ
โอ้ยนี่แหละ
แต่ว่าจังซี่ต้มข้าวเดียวเปื่อย ต้มบ่โดน
อ่ะ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
โอ้ย
หุย
พอจะเขียนอีหมู กบแหม
หุย ตัวน้อยแถมจ้อยอีก
อืม อืม
ได้อีกแล้วพี่น้อง
อืม นั่นน่ะ
ได้อีกแล้วครับพี่น้อง
กำมานำนี่ นี่ฮ่าฮ่า
กบครับพี่น้อง นี่
อ๋อ ว่าตัวบ่
จับเอาเลยพี่น้องนี่
เสียงดังไปด้วยแล้วต้น
อืม
โอ้บ่เห็นหรอก ว่าสิถ่ายภาพนิ่งบ่ได้ถ่าย
อืมบ่เป็นหยังดอก
เงากล้อง
ให้เขา
นี่ครับเห็นบ่พี่น้อง
อุ้ยกบ
นี่ครับกบ
โอ้ยนี่นะกบ
กบครับ
ขอเทศจำใจได้จิเนาะ
เอา มาหากบกับพ่อ เอฟ ซี ครับเพิ่นขี่รถกายไปแล้วล่ะเพิ่นนั่งถอยมา ติดตามมึงทุกคลิปพะนะว่า อ๋อไปแล้ว
จำใจได้เพิ่นว่า ยายก็เปิ้งยบเปิ้งยบ
ฮะ
ได้แล้วครับพี่น้อง
หนึ่งสองสามสุดบ่
อืมตัวกบไหม
หมดหนัก
ซ้ำเขียดโม่แล้วพี่น้อง
อืม
อื้อ
ไหน
อื้อ อื้อ
ไหไหไห
อื้อ ทั้งปลาทั้งกบพี่น้อง
ตาทอง
ไหเอานี่
ตาทองได้กบถ้าเจอได้ปลาโค
โอ
ว้า
ปลาค้อโตบักใหญ่
ผมพี่น้อง
ทั้งปลาทั้งกบเลย
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ปันกันผู้ละโตครับ จุ่มกันเอาเลย เพิ่นกับมาหาคือกันล่ะพี่น้อง หาน้ำกัน ได้อีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้โหโอ้ยโห
กบแม่ ตัวพ่อปนนี่แหละพี่น้อง
พวกปนพวกเก่งนั่นแหละ
ครับกระดูกว่าแข็งครับรุ่นนี้ กินได้ทั้งกระดูก
โอ้ย
บ่แม่นนั่นนี่
ไอ้
โอ้ย
นี่
ปลาครับเอาปลาพี่น้อง
หลังเทแล่อยู่ไหม
อืม ปลาเอากบเอาเขียดเอาเบิดแล้วครับแนวใดกินได้บ่เอาแต่ขี้ตมละ ได้แล้วครับ
นี่ ปล่อย
ไปขี้เดือดหน่อยบ่เอาเด้อพี่น้องมัน มันน้อยมันแปรโพด
โอ้ย
จักว่าสิกินนี่หยังของมันนะ นี่อันนี้ปลาคอครับปลาคอนี่เอาอยู่ น้อยปานใดก็เอา
ว่าที่เดือด
นี่
ถอยทับแล้วครับพี่น้อง บ่คือหาโดนแล้ว
ในสำไรเอาสำนั่นแหละ
หายครับสมาชิกหายคนหนึ่ง บ่เห็นไปทางไหนบุได้สิจังน้อยก็สิได้เอื้อนหากันเอาล่ะ
พอแล้วค่ะพี่น้อง นี่ของสาวเจย นี่ของสาวเจย
สรุปทั้งสองอันนั่นแหละครับ
นี่ของสาวเจยนี่ของตาทอง นี่สาวเจยมันอยู่น้ำกูซ้ำนี้แหละค่ะพ่อได้กินได้อยากอยู่จบคลิปไปเพียงซ้ำนี้เด้อขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับพี่น้อง
ะรักมากจุ๊บจุ๊บ
มีความสุขในวันพ่อแห่งชาติครับลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่ มาเบิงซองเบิงน้ำคู่คู่ นี่นี่ของเฮานี่ นี่ป้านี่คู่ป้าหน้าน้ำนี่ได้อยู่ นี่ ป้าพ่อได้ตุ่มอยู่
กล้ามปูไหม
น่ะ นี่ นี่ ของตาทอง
เขียดน้อยบ่ค่อยได้เด้อพี่น้องมื้อนี้
เกียนน้อยบ่ค่อยเห็นพี่น้อง
มื้อนี้เน้นกบ กับปลา ได้อยู่ แวะเก็บผักลืมผัวอีกจักหน่อยหนึ่ง พอได้แก้วปนกบ เพราะว่าผักลืมผัวเป็นจะไดทายต้นไกลๆ ก็ท้ายไกลที่สุดแล้ว
พูดไปทาง พี่น้อง
นี่ต้นนี้ที่มันกำลังดอกม่วง
อันนี้มันดอก
บ่ได้แก่
บ่บ่แก่เด้อนี่พี่น้อง บ่แก่ครับ นี่อ่อนๆนี่นี่เพียงแค่ว่าเพิ่นเพิ่นออกดอก
แม่นอะเด็ดหากออกเลยเออเนี่ยมาไกลๆ นี่
บ่แก่ครับ หลายหลาย
หลาย
อ่า
เขาว่าเขาว่า
เลิศ
ว่าพวกกระทายทายจะได้จะทายบ่ให้สนัดกูก็ทายสนัดอยู่เลย
คนก็คนน้อยๆนั่งเฮ็ดอึมลืมอยู่ นั่งเก็บผัก ได้ได้พอกำยัง
บ่ทันได้พุ่นหม้องมุมพุ่นจังหลาย
บ่บอกมูผู้มันสั่น
พุ่นมุมพุ่นบ่บ่มุมพุ่น
มันสั่น มาเอ้า
บ่ทันพอดอกซุมนี้
นี่ผักลืมผัว
บ่แม่นเว้าโพดพี่น้องเอาไปนี่สาวเจ้ยสองคำ
แล้วโดยนี่คำเดียว
เพิ่นเพิ่นมัก กระโดดคำเดียวอีหลี
เหลื่อม เหลื่อมแดด นี่เป็นปุ่มเป็นโงนเลย เหลื่อมชัดบ่พี่น้อง มัน บางเทื่อมันก็โฟกัสหญ้า นี่นี่นี่ผักลืมผัว เงามัน เพิ่นว่าถ่ายชัดๆราคาบ้านเพิ่นก็มีแต่บ่ฮู้จักจั่งซี้นะ ก็ดึงขึ้นมา นี่ พอละมั้งได้สองกำละ
เดี๋ยวเก็บอีกจักหน่อยก่อนครับมันได้เก็บแล้วมันมันไหมพี่น้อง
อืมนี่ สวยรวยอยู่
มันได้นางมันบ่ได้ก้มเนาะพี่น้อง มันยังบ่เจ็บแอะ
มันมันเก็บไปเรื่อยๆไหมคันพี่น้องได้มาเก็บก็สิเป็นฟิวเดียวกันเลยครับ เศร้าบ่ได้จังซี่นะ
แม่นแหละเนาะนั่งเก็บแห้งๆบ่คือหากบอยู่นำขี้ตุ่ม
ครับแม่น เว้าอีกก็ถูกอีกนั่นล่ะ ในเปียงพุ่น
อยู่ในแห้งๆจั่งซี้สามารถเมบเก็บก็ได้ พอย่างยายเลิศ
พ่อแล้วว่ะ
นี่เบิ่งนี่อุ้มใหญ่เลยมามามานี่ม่วงเต็มเลยนี่ นี่มีแต่ผักลืมผัวอ่อยต่อยเลย นี่ อาด เป็นแพร่เลย อุ้ยดอกงามดี อาด เบิ่งตีล่ะ งามบ่พี่น้องดอกผักลืมผัว
จะตั้งกไปด้วยเรื่องแก่